การออกแบบวัตถุด้วยรูปทรงแบบผสมนะครับดังรูปนี้นะครับ รูปนี้จะเกิดจากการออกแบบวัตถุโดยใช้แถบเครื่องมือในการวาดภาพ กลุ่มของ Line Tool นะครับ จากนั้นตัดเส้นที่ไม่ต้องการด้วย Delete Line Segment นะครับ แล้วก็ยืด ด้วย Extrude Profile เพื่อเพิ่มความหนา มีขั้นตอนการออกแบบดังนี้ คลิกที่แถบเครื่องมือ New Design เพื่อสร้างชิ้นงานใหม่ วาดรูปสี่เหลี่ยม กำหนดมิติของรูปด้วย Sketch Dimension ครับ ความกว้าง ความยาวนะครับ ในที่นี้ต้องการความกว้างเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ความยาวต้องการ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้รูปร่างที่มีมิติตามที่ต้องการนะครับ จากนั้นใช้มุมมอง View onto Work Plane เพื่อให้มองเห็นภาพ ในการที่จะวาดภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช้เครื่องมือวงกลมครับ Circle วาดวงกลม ตรงเส้นกึ่งกลางของด้านกว้างทั้งสองด้าน ใช้ Line Tool เลือกวงกลม คลิกครับ แล้ว Copy คลิก Paste จากนั้นลากวงกลมไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้เครื่องมือ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลาง คลิกที่ว่างแล้วเลือกรูปสี่เหลี่ยมทั้งรูปนะครับ เพื่อที่จะ Copy หรืออาจจะเลือกทีละเส้นก็ได้นะครับ คลิกปุ่ม Copy คลิก Paste เพื่อวาง จากนั้นนำเมาส์มาชี้ที่รูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กแล้ว ลากไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการ วาดคลิกแถบเครื่องมือวงกลม แล้ววาดเป็นรูปวงกลม ทำตำแหน่งในรูปนะครับ คลิก Line Tool เพื่อเลือกเส้นวงกลม คลิก Copy คลิก Paste แล้วจับวงกลมไปวางยังรูปสี่เหลี่ยมอีกด้านหนึ่งนะครับ คลิก Paste จับไปวาง คลิกที่ปุ่ม Paste วางให้ครบนะครับ จากนั้นจะใช้เครื่องมือ Delete Line Segment นะครับ ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออก ตามรูปนะครับ เมื่อตัดเส้นที่ไม่ต้องการออกแล้ว จะมองเห็น รูปนี้เป็น รูปที่มีพื้นที่ ที่มีสีอยู่ตรงกลางเพียงสีเดียวนะครับ เป็นรูปปิดหรือที่เรียกว่า closed shape นะครับ จากนั้นจะใช้เครื่องมือ extrude profile นะครับในการ ยืด เพื่อเพิ่มความหนาของวัตถุ แต่เพื่อให้ มองได้สะดวกยิ่งขึ้นจะใช้มุมมอง View แล้วเลือก Isometric นะครับ แล้วคลิกที่แถบเครื่องมือ Extrude Profile เพิ่มความหนาที่ช่อง Distance ต้องการความหนาที่ แปดสิบ มิลลิเมตร พิมพ์เลข แปดสิบ ครับ ผลลัพธ์ก็จะปรากฏขึ้น เหมือนตัวอย่างด้านหลังนะครับ คลิกที่ปุ่มโอเค เราก็จะได้รูปทรง ที่เกิดจาก การวาดการใช้รูปทรงแบบผสม ทั้งสี่เหลี่ยมและวงกลมนะครับ จากนั้นให้เซฟงานชิ้นนี้ไว้ คลิกที่ไฟล์เลือกเซฟ ตั้งชื่อไฟล์ว่า บล็อก หนึ่ง